Hello my lovely students กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Teacher Big นั่นเองในวิชาภาษาอังกฤษชั้นป หนึ่ง วันนี้อ่า Unit หก บทที่ หก กันแล้วครับพวกเรา หนังสือ Super Kids Unit six In the Classroom In the Classroom ก็คือในห้องเรียนนั่นเองอ่าวันนี้เราก็จะมาดูคำศัพท์ต่างๆนะครับที่อยู่ในห้องเรียนของพวกเรา โดยตัวชี้วัดนะครับของบทนี้พวกเราจะต้องระบุตัวอักษรและเสียง อ่านออกเสียงและสะกดคำง่ายๆถูกต้องตามหลักการอ่าน เลือกภาพตรงตามความหมายของคำและกลุ่มคำที่ฟัง รวมถึงพูดให้ข้อมูลเกี่ยวกับตนเองและเรื่องใกล้ตัว ส่วนจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับบทนี้พวกเราเนาะจะต้องสามารถบอกความหมายของคำศัพท์นะครับ รวมถึงอ่านออกเสียงของคำศัพท์เกี่ยวกับสิ่งของต่างๆ ในห้องเรียนได้ถูกต้อง มีการพูดบทสนทนานะครับ ตามแบบที่ฟังได้ถูกต้อง และมีเจตคติที่ดีต่อการเรียนและการใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารนั่นเอง เริ่มกันเลยครับผม warm up กันก่อนครับ Say it right Say it right ตรงนี้มีทั้งเสียงพยัญชนะและเสียงสระนะครับ พร้อมทั้งคำศัพท์ด้วย You have to listen and repeat. Listen and repeat. ฟังและพูดตามนั่นเอง ไม่ยากเลยครับผม ถ้าพร้อมแล้ว Ready? Three, two, one, let's go.
Page forty-eight. A. Listen and repeat.
M, M, N. M, M, notebook. M, M, nose. M, M, nine. L, L, L. L, L, light. L, L, lion. L, L, leg.
A, A, A. A, A, apple. A, A, ant. A, A, alligator.
เรียบร้อยนะครับ warm up กันไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มาดูคำศัพท์กันบ้าง In the classroom ในห้องเรียนเราจะเจออะไรกันบ้างนะ ตามนี้เลยครับผม คำศัพท์ทั้งหมด แปด คำด้วยกัน เราจะเห็นว่า เอะสิ่งของพวกนี้นะครับ เราเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแล้วอย่างแน่นอน จะเป็นคำว่าอะไรบ้างนั้น You have to listen and repeat. ฟังและพูดตามนะครับ แล้วเราค่อยมาดูความหมายกันว่าแต่ละคำคืออะไร พร้อมยังเอ่ย Ready? Good job. Three, two, one. ไปเริ่มกันเลยครับผม
Pages forty-four and forty-five. A. Listen and repeat.
Clock. Board. Door. Desk. Light. Trash can. Computer. Chair.
เห็นไหมครับคำศัพท์แต่ละคำออกเสียงง่ายมากเลย แต่ละคำคืออะไรกันบ้าง มาดูกันครับคำแรกครับคำแรก clock clock ตรงนี้ก็คือนาฬิกานั่นเองที่เอาไว้ติดอยู่บนผนังนะครับ ไว้ใช้บอกเวลานั่นเอง ถัดมาครับ board board คือกระดานนั่นเอง สามารถไว้เขียนข้อมูลต่างๆ ลงบนกระดานได้ Next one คำว่า door door คือประตู ต่อมาครับ desk desk ก็คือโต๊ะนั่นเอง คำถัดมาครับ light light คือหลอดไฟ Next one คำถัดมา trash can trash can ถังขยะนั่นเองครับ เวลาเรากินขนมเนาะหรือว่ามีอะไรต่างๆที่เราไม่ใช้แล้วเป็นเศษขยะ เราก็นำขยะตรงนั้นทิ้งไว้ลงในถังขยะนั่นเอง คำต่อมา computer computer คอมพิวเตอร์นั่นเอง และคำสุดท้ายครับ chair chair คือเก้าอี้ เห็นไหมครับคำศัพท์ภาษาอังกฤษตรงนี้อยู่รอบตัวเราทั้งหมดเลย ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ ถัดมาตรงนี้พวกเราจะต้องเรียงลำดับครับผม You have to listen and write number one to eight เขียนเลขหนึ่งจนถึงเลขแปดตามลำดับคำศัพท์ที่เราได้ยินกันนะครับ โอเคไหมเอ่ย พร้อมไหมครับ Are you ready? ขออีกทีครับผม Are you ready? สุดยอดมาก ๆ ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ three two one let's go.
Pages forty-four and forty-five. B. Listen and number.
Number one. Board. Number one. Board. Number two. Light. Number two. Light. Number three. Desk. Number three. Desk. Number four. Clock. Number four. Clock. Number five. Computer. Number five. Computer. Number six. Chair. Number six. Chair. Number seven. Trash can. Number seven. Trash can. Number eight. Door. Number eight. Door.
อ่าพวกเรามาตรวจสอบคำตอบกันดีกว่านะครับ ว่าที่เราเขียนไปนั้นถูกต้องหรือเปล่าคำแรกครับ The first one, what is it? คำว่าอะไรเอ่ยคำแรกคือคำว่า เอ๊ะคำว่าอะไรนะ The answer is board, board. Next one, number two, number two, what is it? คำว่าอะไรเอ่ย The answer is, good job, light, light. Next one, number three. ภาพที่สามคือคำว่า number three is, Desk, desk. Next one, number four. ภาพที่สี่ครับคำว่าอะไรเอ่ย number four เอ๊ะคำว่าอะไรนะ The answer is clock, clock. ต่อมาครับ number five, number five. What is it? คำว่าอะไรเอ่ย The answer is very good, computer, computer. ต่อมา number six ภาพที่หกคือคำว่า คือคำว่า great, chair, chair. ต่อมาครับภาพที่เจ็ดครับ number seven, number seven is alright, good job, trash can, trash can. And the last one, number eight, number eight is door, door. คำศัพท์เรียบร้อยครับตรงนี้ง่ายมากๆเลย ถัดมามาดูกันในส่วนของบทสนทนาด้วยกัน Everyone, look at the picture. Look at the picture. ภาพนี้ครับ เอ๊ะครูอยากจะทราบว่าอืม where is this place? Where is this place? ที่นี่คือที่ไหนนะ พวกเราคุ้นๆกันไหมเอ่ย สถานที่นี้ คุ้นๆไหมครับ เคยเจอที่ไหนมาหรือเปล่า The answer is อ่าเก่งมาก very good นะ in the classroom ในห้องเรียนนั่นเอง และมาดูบทสนทนาตรงนี้นะครับครูอยากจะทราบว่านะครับ ส่วนที่ครูวงกลมสีแดงๆไว้ตรงนี้ เราเห็นไหมเอ่ย มีเจ้าหนูนะฮะ เจ้าหนูสีฟ้ากำลังถามเด็กผู้หญิง เจ้าหนูถามว่า What is that? What is that? เอ๊ที่วงกลมไว้มันคืออะไรเอ่ย สิ่งนั้นเรียกว่า The answer is good job. It is a computer. It is a computer. คอมพิวเตอร์นั่นเองครับ นี่ไง ในการถามตอบครับ ในการถามตอบอยากรู้ว่า เอ๊ะ สิ่งนั้นมันคืออะไร หรือสิ่งนี้คืออะไร เราจะใช้โครงสร้างคำถามตามนี้เลยครับ What is this? หรือ What is that? เอ๊ะ สองคำนี้ this กับ that ต่างกันยังไงล่ะ ถ้า this ครับ this ใช้กับสิ่งที่อยู่ใกล้ใช้กับสิ่งที่อยู่ใกล้ ถ้าเราจะตอบนะครับ ก็จะตอบว่า this is a ตามด้วยสิ่งของนั่นเอง ถ้า that ล่ะ that ใช้กับสิ่งของที่อยู่ไกลนั่นเองครับ That is a ตามด้วยชื่อสิ่งของ นะครับ ใช้ this หรือ that ขึ้นอยู่กับระยะระยะทางนั่นเองว่าอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลนะครับ หรือเราสามารถบอกกลางๆก็ได้ว่า it is a ตามด้วยชื่อสิ่งของ ไม่ได้บอกนะครับว่าอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล บอกแค่ว่าสิ่งนั้นคืออะไรเฉยๆ ก็ได้เหมือนกันจำได้ไหมเอ่ยจำได้ไหมครับ อยากจำให้ขึ้นใจได้ดีกว่านี้มาร้องเพลงไปด้วยกันครับพวกเรา เพลงนี้มีชื่อว่า This is a door This is a door เนื้อเพลงนะครับ มีรูปภาพมาแทนเนื้อเพลงอีกแล้ว มาดูกันดีกว่าว่ารูปภาพแต่ละรูปคือคำว่าอะไร ภาพแรกครับตรงนี้ประตูก็คือคำว่า door door ภาพที่สองเอ๊ะเราเห็น A B C ปรากฏไว้อยู่ตรงนี้นะครับ คือ board board กระดานนั่นเอง ภาพถัดมาครับ นาฬิกา นาฬิกาก็คือ clock clock ต่อมาครับ โต๊ะ desk desk และคำสุดท้าย chair chair เก้าอี้นั่นเอง เหมือนเดิมครับ ฟังสองรอบด้วยกัน รอบแรกฟังทำนอง รอบที่สองร้องตาม ตอนนี้รอบแรกฟังทำนองกันก่อนนะครับเนาะ โอเคไหมเอ่ย ready very good three two one let's go.
Page forty-six. Singagram. Listen and point. Sing.
This is a door. That's a door. This is a board. That's a board. This is a clock. That's a clock. Tick tock, tick tock. What's this? It's a desk. What's that? It's a chair. What's this? It's a clock. Tick tock, tick tock.
ฟังรอบแรกเสร็จแล้วนะครับ รอบถัดมา we have to sing along together มาร้องกันไปพร้อมๆกันเลย โอเคไหมพวกเรา พร้อมนะครับ Are you ready? ขอแบบเสียงดังฟังชัด Are you ready? Very good ไปเริ่มกันเลยครับผม three two one let's go.
Page forty-six. Singagram. Listen and point. Sing.
This is a door. That's a door. This is a board. That's a board. This is a clock. That's a clock. Tick tock, tick tock. What's This? It's a desk. What's that? It's a chair. What's this? It's a clock. Tick tock, tick tock.
ร้องเพลงกันไปอย่างสนุกสนานกันแล้วนะครับ ทีนี้มาฝึกการแต่งประโยคบอกกันบ้างดีกว่าว่า เอ๊ะสิ่งนี้มันอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลนะครับ แล้วก็สิ่งนี้มันคืออะไร อ่ามีรูปภาพมาให้สี่ภาพด้วยกันตรงนี้เป็นคำศัพท์ที่เราได้เรียนกันไปแล้วทั้งหมดเลย จะมีรูปมืออยู่ในนั้นด้วยนะครับ เราต้องสังเกตดูดีๆนะว่า เอ๊ะสิ่งของสิ่งนั้นเนี่ยมันอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลนะครับ สังเกตควบคู่ไปกับรูปมือที่มีนิ้วชี้นะครับผมอย่างเช่นรูปแรกตรงนี้อ่าให้ตอบพร้อมๆกันเลยนะครับ เอ๊ะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลนะ อยู่ใกล้หรืออยู่ไกลเอ่ยอยู่อ่าสิ่งของอยู่ไกลนะครับ ถ้าอยู่ไกลใช้คำว่าอะไรเอ่ยตอบพร้อมกันครับ เต็มประโยคเลยครับ The answer is คือ สุดยอดมาก That is a trash can. That is a trash can. ต่อมาครับภาพที่สองตรงนี้อ่าภาพนี้อยู่อยู่ใกล้ครับผมอยู่ใกล้ เอ๊ะถ้าอยู่ใกล้ this หรือ that ล่ะอ่าและถ้าเต็มประโยคแล้วครับ จะพูดว่าอย่างไรดี The answer is อย่างไรดีเอ่ย คือ very good. This is a light. This is a light. ถัดมาครับภาพที่สาม number three ตรงนี้อลองแต่งแบบเต็มประโยคเลยสิครับ ภาพนี้ได้คำว่าอะไรเอ่ย และประโยคยังไงเอ่ย เอาแบบเต็มครับ คือ very good. That is a board. That is a board. คำว่า that นะครับ ใช้กับสิ่งที่อยู่ไกลนั่นเอง และภาพสุดท้ายตรงนี้ number four ภาพที่สี่ขอแบบเต็มประโยคเลยครับ คือประโยคที่ว่า The answer is very good. This is a desk. This is a desk. ฝึกประโยคบอกเล่ากันไปแล้ว ถัดมาครับประโยคถามตอบกันบ้างถามตอบกันบ้าง โดยที่นักเรียนชายนะครับจะถามในภาพที่หนึ่งและภาพที่สอง และก็นักเรียนหญิงจะเป็นคนตอบ ส่วนภาพที่สามและภาพที่สี่ นักเรียนหญิงจะเป็นคนถามและนักเรียนชายจะเป็นคนตอบ มาดูที่ภาพที่หนึ่งกันเลยครับ ถ้าจะถาม what is this หรือ what is that ดูจากรูปภาพสิ this หรือ that ดีครับ นักเรียนชายถามว่า Very good. What is that? นักเรียนหญิงก็เลยตอบว่า สุดยอดมากครับ That is a door. That is a door. ถัดมานักเรียนชายถามว่ายังไงดีเอ่ย นักเรียนชายถามว่า Very good. What is this? What is this? นักเรียนหญิงตอบว่า Very good. This is a chair. This is a chair. ถัดมาครับสลับกันบ้างสลับกันบ้างให้นักเรียนหญิงเป็นคนถามและนักเรียนชายเป็นคนตอบนักเรียนหญิงถามว่าอย่างไรดีเอ่ยนักเรียนหญิงถามว่า Good job. What is that? What is that? นักเรียนชายก็เลยตอบว่า Very good. That is a clock. That is a clock. And the last one ภาพที่สี่ครับตรงนี้นักเรียนหญิงถามว่า Very good. What is this? What is this? นักเรียนชายก็เลยตอบไปว่า สุดยอดมากๆเลยยอดเยี่ยมมากครับผม This is a computer. This is a computer. ฝึกการพูดกันไปแล้วต่อมาครับผมในเรื่องเกี่ยวกับการฟังนั่นเอง Listen and check. Listen and check. ฟังและติ๊กถูกนะครับดูซิว่าประโยคที่เราได้ยินเนาะไฟล์เสียงที่เราได้ยินตรงกับภาพด้านซ้ายหรือด้านขวา left or right สังเกตยังไงดีฟังดีๆครับฟังว่าเขาใช้ this อยู่ใกล้หรือว่า that อยู่ไกลฟังดีๆนะครับมีคำศัพท์ทั้งหมดสี่คำตรงนี้คำว่าอะไรมาทบทวนกันดีกว่าคำแรกครับ trash can trash can คำที่สอง desk desk คำที่สาม computer computer และคำที่สี่ clock clock ไม่ยากเลยนะครับไปฟังกันเลยดีกว่าพวกเรา Are you ready? สุดยอดไปเลยครับผม three two one let's go.
Page forty-seven. C. Listen and check.
Number one.
This is a trash can.
This is a trash can.
Number two.
That's a desk. That's a desk.
Number three.
What's that?
It's a computer.
What's that?
It's a computer.
Number four.
What's this?
It's a clock.
What's this?
It's a clock.
มาตรวจสอบกันดีกว่าครับว่าใช่หรือเปล่าที่เราทำมา this or that ข้อที่หนึ่งครับ number one number one เอ้คำนี้ trash can this or that this or that ใกล้หรือไกลเอ่ย The answer is very good this นะครับ this is a trash can this นั่นเองอยู่ใกล้นะครับ ถัดมาครับ number two ข้อที่สอง desk ตรงนี้โต๊ะอยู่ใกล้หรืออยู่ไกลนะ this หรือ that เอ่ย The answer is that very good ถูกต้องครับ ถัดมา ข้อที่สาม number three คอมพิวเตอร์ตรงนี้อยู่ใกล้หรืออยู่ไกลล่ะ this or that The answer is correct นะครับ that นั่นเอง และภาพสุดท้ายครับ number four ภาพที่สี่ตรงนี้ clock นาฬิกา อยู่ใกล้หรืออยู่ไกลนะ this or that The answer is good job this นั่นเองอยู่ใกล้นะครับเก่งมาก ๆ เลย เราเหนื่อยกันหรือยังครับ อย่าเพิ่งเหนื่อยครับ เพราะว่ามีเกมให้เล่นอีกแล้วอ่ามีเกมให้เล่นอีกแล้ว ตรงนี้ let's play the game เกมนี้มีชื่อว่า quick question ถามเร็ว ตอบเร็ว ถามปุ๊บ ตอบปั๊บเลย พวกเราแบ่งกลุ่มครับ แบ่งกลุ่ม หก กลุ่มด้วยกัน กลุ่มที่หนึ่งถึงหก เหมือนเดิมครับผม ออกมาหน้าชั้นเรียนครั้งละ สอง กลุ่มเพื่อเล่นเกม คุณครูจะมีป้ายคำศัพท์ให้นะครับผม กลุ่มเลขคี่นะฮะ เปิดป้ายคำศัพท์ขึ้นมาปุ๊บ ให้กลุ่มเห็น และถามคำถามเพื่อนอีกกลุ่มว่า what is this หรือ what is that สังเกตด้วยนะครับว่ามันอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล เพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งก็ต้องตอบว่า this หรือว่า that นะครับ ตามด้วย is a สิ่งของนะครับ ดูชื่อสิ่งของด้วย ต้องพูดชื่อสิ่งของให้ถูกต้องด้วยนะครับ ต้องถูกต้องทั้งหมดถึงจะได้คะแนน สลับกันถามตอบครับทั้งหมด สาม รอบด้วยกัน กลุ่มไหนคะแนนมากที่สุดเป็นผู้ชนะ จับกลุ่มกันได้เลยครับผม จับกลุ่มกันได้เลยครับ หก กลุ่มด้วยกัน หก กลุ่ม เรียบร้อยไหมเอ่ย ถ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปเริ่มกิจกรรมกันได้เลยครับผม let's go.
เรียบร้อยนะครับแหมสนุกสนานกันมากๆเลยครับแต่ละคนแต่ละกลุ่มนี้อื้อหือ energy พลังงานเต็มที่ ถัดมาครับกิจกรรมนี้ถามเพื่อนๆกันบ้างดีกว่านะครับเดี๋ยวเพื่อนเหงาที่อยู่ข้างๆเราเนาะพวกเราครับจับคู่เลยครับจับคู่กับเพื่อนที่อยู่ข้างๆแทนตัวเองนะครับด้วยอักษร A หรือ B ก็ได้นะครับแบ่งกันใครเป็น A ใครเป็น B เสร็จแล้วคุณครูจะแจกใบกิจกรรมให้นะครับและพวกเราก็ใช้รูปภาพในใบกิจกรรมเนี่ยฝึกกันถามตอบนะครับโดยใช้โครงสร้างเดิมเลยครับ What is this หรือ What is that ดูซิว่าอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล ในการตอบก็เช่นกันครับถ้าอยู่ใกล้ก็ this is a ตามด้วยสิ่งของ แต่ถ้าอยู่ไกลก็ that is a ตามด้วยสิ่งของ สลับกันถามตอบนะครับให้ครบทั้งสิบเอ็ดข้อ ครูมีเวลาให้แค่สามนาทีเท่านั้น อ่าดูซิว่าพวกเราจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่านะครับสามนาทีเท่านั้นตรงนี้ แข่งกับเวลานะครับจับคู่กันเรียบร้อย แจกไปกิจกรรมเรียบร้อยพร้อมไหมเอ่ย three two one เริ่มได้ครับผมอ่าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับสนุกสนานกันมากแข่งกับเวลานะครับครูคิดว่าพวกเราทำได้อยู่แล้วแหละนะครับง่ายมากๆเลยมาทบทวนกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับเอดูซิว่าประโยชน์ที่ครูให้มาเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าครูมีรูปภาพมาให้แล้วนะครับตรงนี้ให้ดูซิว่าการใช้ this กับ that ถูกต้องหรือเปล่า true or false ใช่ไหมเอ่ยอย่างเช่นภาพแรกครับตรงนี้ครูให้ประโยคมาว่า this is a computer this is a computer ถูกต้องหรือเปล่าครับพวกเราคิดว่าถูกต้องหรือเปล่า true or false ถูกหรือผิดครับ true or false the answer is correct true นะครับถูกต้องครับ this อยู่ใกล้นะครับ this is a computer นะคอมพิวเตอร์อันนี้อยู่ใกล้นั่นเองเลยใช้ this ถัดมาครับประโยคถัดมาครูให้ประโยคว่า that is a clock that is a clock นั่นคือนาฬิกาใช่ไหมอ่ะใช่ไหมอ่ะใช้ that หรือเปล่าใช่ไหมครับ true or false true or false the answer is Good job. True นั่นเองถูกต้องนะครับ That is a clock นาฬิกานั้นอยู่ไกลนั่นเองนะครับไม่ถึงก็ติดเนาะนะอยู่ไกลออกมานิดหนึ่งนะครับ That ถูกต้อง ถัดมาครับประโยคถัดมาตรงนี้ ครูให้ประโยคมาว่า That is a door. That is a door. นั่นคือประตู เอประตูอยู่นั่น ใช่ไหมใช่ไหม True or false? True or false? The answer is false ถูกต้องครับเก่งมากเลยอ้าว false false เอ้ยจะแก้ยังไงดีล่ะพวกเรา แก้คำว่าอ่าแก้คำว่า that เป็นคำว่า this นั่นเองเก่งจริงๆเลย มาดูครับประโยคสุดท้ายตรงนี้ต้องทำได้แน่นอน ประโยคนี้ This is a trash can. This is a trash can. นี่คือถังขยะ เอถังขยะนี่อยู่ใกล้หรือเปล่าเนี่ยอืมมันไม่ติดนะ ใช่ไหม True or false? True or false? The answer is false. Correct ถูกต้องครับเนี่ยประโยคนี้ไม่ถูกต้องนะครับ แก้ยังไงดีครับ แก้ยังไงดีอ่า very good เปลี่ยนจากคำว่า this เป็นคำว่า that แหมพวกเรานี่เก่งจริงๆเลย Clap your hand for yourself again สุดยอดมากครับบทที่หกผ่านไปแล้วนะครับพัฒนาการของพวกเราด้านภาษาอังกฤษสุดยอดมากเลยนะครับ ทั้งการฝึกพูดฝึกฟังนะครับแล้วก็ฝึกการทำแบบฝึกหัดไปด้วย สุดยอดมากๆเลย ยังเหลืออีกสามบทด้วยกันนะครับ ความสนุกยังไม่จบมาต่อกันในบทที่เจ็ดนะครับ และอย่าลืมกลับไปฝึกฝนภาษาอังกฤษกันด้วยนะทุกคนสำหรับวันนี้ Teacher Big ขอลาไปก่อน See you again next time. Have a nice day ครับผม บ๊ายบาย.